บอสโจเปิดเผยแล้วนะครับว่า แมนมณีวรรณทำไมถึงไปเซ็นสัญญากับ GMM เปิดเผยว่าอย่างไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไปด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว และขอสักแสน sub ในสิ้นปีโอมอุ้งอิงอิงเพียง บอสโจไลฟ์สดเปิดเผยถึง แมนมณีวรรณนะครับ ที่ไปเซ็นสัญญากับแกรมมี่โกลด์ แล้วทำไมถึงไปเซ็นสัญญาได้ ก็ที่มาที่ไปของแมนมณีวรรณที่ไปอยู่กับบอสโจก็ เหตุผลมาจากบอสโจเห็นพี่แมนมณีวรรณเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งรองจากแดงจิตรกรนะ ก็เลยอยากจะปั้นตอนพี่แมนเงียบหลังจากโควิดนะครับโควิดพี่แมนก็เงียบหายไปไปเลี้ยง ควายฟาร์มควายใหญ่ๆเยอะแยะมากมาย หลังจากคุยกันแล้วเจอกันแล้วก็เลยเชิญพี่แมนมาเป็น แขกรับเชิญไลฟ์สดก่อน คุยกันไปถูกคอก็เลยเอามาทำเพลง2เพลงนะครับก็เป็นที่ สนุกสนานทำให้คนรู้จักพี่แมน หรือแฟนคลับพี่แมนกลับมาดูพี่แมนมากขึ้นนะ ส่วนสัญญาที่มีกับพี่แมนนั้นไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนะเป็นแต่เพียงสัญญาใจกันเท่านั้นนะฮะ ก็พี่แมนก็สามารถไปไหนต่อไหนได้อย่างอิสระอยู่แล้วเอามาทำเป็น เขาเรียกอะไรนะ อินดี้ออกร้านเหล้าร้านผับร้านบาร์อะไรเงี้ยบอสโจก็ทุ่มเต็มที่ลงทุนไปเยอะพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะให้ พี่แมนเป็นอีกส่วนหนึ่งของสาวน้อย ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันเป็นเหตุปัจจัยและเป็นเรื่องของเวลาเนาะ ความปังความดังแต่พี่แมนมีพื้นอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยช่วงเนี้ยก็แกรมมี่โกลด์ติดต่อพี่แมนไปก็เลย พี่แมนสนใจก็เลยไป อยู่ค่ายเพลงใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศตอนนี้ แกรมมี่โกลด์ ก็บอสโจก็โพสต์ดีใจด้วยที่พี่แมนไปอยู่อย่างนั้นนี่เหตุผลหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ไม่มีสัญญา เป็นลายลักษณ์อักษรมีแต่สัญญาใจ เหตุที่ปั้นเพราะ พี่แมนเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งของบอสโจ เห็นเงียบๆก็เลยอยากจะให้มีเพลงนี้คือเหตุผลที่แท้จริงนะครับแล้วบอสโจก็ดีใจที่พี่แมนได้ไปอยู่ค่ายเพลงใหญ่ เหมือนเดิม ดังในอดีตนะความปังความดังของเพลงก็อาจจะ แรงกว่าเพราะมีทุนเยอะส่งเสริมทำเพลงโดยเฉพาะอะไรเงี้ยพี่แมนอาจจะได้ขึ้นหลายเวทีเยอะกว่า แกรมมี่โกลด์ก็เป็นค่ายที่สุดๆนะครับ นี่คือเรื่องพี่แมนส่วนเรื่องของแถมก็คือเรื่องของลูกสาวนะครับที่เพลงทำไมถึงยังไม่ออกมาสักทีเพลง จำชื่อไม่ได้เนาะใครจำได้บอกทีนะเมื่อวานยังพูดอยู่เลยเนี่ย เพลงลูกสาวที่เหตุ เขาเรียกอะไรดนตรีเสร็จแล้ว ทุกอย่างพร้อมเหลือแต่เพียงลูกสาวซ้อมร้องยังไม่เข้าปาก คือซ้อมร้องยังไม่เข้าปากก็เลยยังไม่ให้ไปห้องอัดถ้าลูกสาวซ้อมร้องเข้าปากเมื่อไหร่เอาไปห้องอัดเสร็จก็จะถ่าย MV แล้วก็ปล่อย พวกเราก็รอกันอยู่ว่าเพลงน้องหายไปไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ร้องนาน ก็คิดดูเอาลูกสาวเนี่ยต้อง ช่วงเปิดวงเนี่ยต้องซ้อมหลายเพลงนะครับเพื่อที่จะมาร้องในเปิดวง มันต้องตัดเพลงเก่าออกเรื่อยๆแล้วก็ซ้อมเพลงใหม่เห็นว่านี่ให้ซ้อมเพลงบุษบา ก็คืนนี้อาจจะได้ฟังแล้วคืนนี้ใครไปดูที่ มับตะพุธนะ ข้างโรงงานปตท IRPC มั้ง มับตะพุธอาจจะได้ฟังเพลง บุษบา โอ้เพลงหนึ่งจะร้องเข้าปากได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาต้องฝึกกันพอสมควรแต่ลูกสาวหัวไวอยู่แล้วลูกสาว งวดนี้ซ้อมทั้งร้องรำเพลินเห็นไหมที่กรรำเพลงที่สองซ้อมทั้งเพลงใหม่หัวใจอีสาน นะ โอ้ซ้อมเยอะมากนะครับไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็ต้องมาซ้อมเพลงที่เป็นเพลงของตัวเองอีกนะ แต่หลายๆคนก็คอมเมนต์ว่าอยากจะให้เอาเพลงหอบฝันมาหลังฮานมาร้องเพิ่มเติมอีกทีแทนเพลง เมียเช่าที่ร้องมานานนะก็ทุกคนก็เห็นด้วยว่าโจก็ตัดวันนี้เลย ตัดวันนี้ในงาน นี่แหละครับเรื่องราวดีๆของลูกสาวก็มีพัฒนาการแล้วก็บอสโจยังพูดเพิ่มเติมอีกว่า เหตุที่ ยังไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนอะไรได้ ปัจจุบันทันทีเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวเป็นมืออาชีพจะไปคุมร้องคุมอะไรแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้วต้องทำให้ลูกสาว พัฒนาด้วยตัวเองแล้วก็ซ้อมอย่างขึ้นใจถึงจะ เปลี่ยนแปลงได้ บอสโจพร้อมสนับสนุนลูกสาวเต็มร้อยเต็มร้อยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็อดทนรออีกนิดหนึ่งนะประเด็นนี้บอสโจเคลียร์ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะ ส่วนเรื่องดราม่าเวทีนะดราม่าเวทีเดี๋ยวค่อยเล่ากันแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ประเด็นในวงก็มีอยู่ประมาณนี้ที่ คนอยากรู้อยากเห็นนะครับ แล้วก็ลูกสาวเนี่ย พัฒนาการได้เร็วได้ดี เนื้อเพลงร้องเพลงการแสดงการ entertain ดีขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับบอสโจพร้อมสนับสนุนลูกสาวทุกเวทีทุกที่อยู่แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกสาวที่จะพัฒนาตัวเองก็ปัญหาอื่นๆก็มีก็ลงตัวไปแล้วสำหรับ ของตัวลูกสาวเอง คนอื่นๆที่เข้ามาอยู่ก็ค่อยๆปรับเพื่อที่จะให้เข้ากับโชว์ใหม่ๆ กับเวทีใหม่แล้วก็ฉากใหม่ ทำให้ภาพมันออกมาดีไม่ให้เวทีกลืนนักร้อง ตอนนี้บางครั้งบางเพลงนะทั้งแดนเซอร์ทั้งเวทีกลืนนักร้องหานักร้องไม่เจอเลย มันไม่เด่นไม่เด่น ส่วนที่ลูกสาวเด่นอยู่แล้วเพราะใส่เสื้อผ้าสีตัดกับ ชุดแดนเซอร์เนาะ ก็เลยเป็นแล้วก็ไมค์ลูกดีเสียงลูกดี เลยทำให้ไม่กลืนนะเป็นที่จับจ้องของพ่อพ่อแม่แม่ FC เหมือนเดิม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  <laughs> ช่วงนี้วงก็ ถ้าผ่านรอบกรุงเทพไปได้รอบต่างจังหวัดก็ไม่น่ามีประเด็นนะตอนนี้รอบกรุงเทพ on tour 10 กว่าวันเนี่ยก็เจอประเด็นปัญหาเรื่องไฟแสงสีเสียงเป็นอย่างไรก็แก้ไขปรับปรุง เพื่อให้เข้าที่นะเมื่อวานก็ประชุมวง ว่ามีประเด็นปัญหาอะไรเราจะแก้อะไรอย่างไรนะครับ ก็มีหลายๆหลายประเด็นที่บอสโจต้องบริหาร แล้วอีกเพลงหนึ่งเพลงของบอสโจ เพลงอะไรหัวใจนักสู้เหรอที่ร้องแทนพ่อบอสโจเล่าให้ฟังว่า เพลงนี้ไม่ได้หวังดังอะไรแต่หวังเป็นตัวแทนของ นักสู้คนหนึ่งที่สู้ เพื่อให้ชีวิตที่ดีขึ้นทั้งที่คนที่สนับสนุนคือพ่อนั้นได้จากไปแล้ว เป็นเพลงที่ น่าฟังอีกเพลงหนึ่งนะที่บอสโจร้องด้วยหัวใจ เห็นว่าจะเข้าห้องอัดในวันพรุ่งนี้นะ ดนตรีอาจารย์หมาหลงห้องทำอะไรไปเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับ การติดตามสาวน้อยเพชรแพงติดตามลูกสาวก็จะได้ความสุขสนุกไปกับพวกเรา พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอมเมนต์กันกระจุยกระจายเลย แต่คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลย <laughs> นะ มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ นี่ นะแวะมากินข้าวกินกาแฟ บอกว่าเป็น FC น้องอิงนะลุงมีส่วนลดให้เนาะอยู่ที่ จังหวัดกาญเนาะพิมพ์ใน Google ว่าบ้านทุ่งคาเฟ่ก็จะเจอนะเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้า